สวัสดีครับ มาพบกับผมอาจารย์WhiteWaiwitนะครับ จากสถาบัน Service Professional นะครับ วันนี้ผมขออนุญาตมาแนะนำหลักสูตรดีๆ อีกหนึ่งหลักสูตรเลยนะครับ ชื่อหลักสูตรว่า People Management for Manager นะครับ หลักสูตรนี้ผมบอกเลยว่าเป็นหลักสูตรที่กำลังมีความต้องการมากในสังคมคนทำงานณวันนี้ครับ เพราะว่าวันนี้ผลวิจัยออกมาพบเลยว่าในแต่ละองค์กรปัญหาที่ใหญ่และเยอะที่สุดอันดับหนึ่งเลยของทุกๆองค์กรก็คือปัญหาเกี่ยวกับคนนะครับ ตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องคน burnout คนหมดไฟในการทำงาน ขวัญกำลังใจในการทำงานของคนลดน้อยลง ปัญหาของความเครียดสะสมของพนักงาน ส่งผลให้เกิดปัญหาการสื่อสารภายในองค์กรนะครับ ส่งผลทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างแผนกระหว่างฝ่ายหรือระหว่างกันและกันนะครับ และก็เลยส่งผลให้อัตราการลาออกสูงขึ้น แล้วมันก็เลยมีผลต่อผลงานด้วยนะครับ มีผลต่อผลงานก็คือพอขวัญกำลังใจลดการสื่อสารมีปัญหาเนี่ย คนก็จะสร้างผลงานกันได้น้อยลงนะครับ และส่วนใหญ่ทุกๆองค์กรก็จะคิดว่า เอ้า ก็มันเป็นปัญหาเรื่องคน ความรับผิดชอบก็ต้องเป็นของฝ่ายบุคคล ฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ หรือฝ่าย HR แต่แน่นอนครับ ฝ่าย HR เขาก็มีพนักงานอยู่ไม่กี่คนนะครับ แล้วเขาก็แก้เฉพาะเป็นปัญหาเรื่องแบบรูทีนหรือเป็นปัญหาหลักๆนะครับ ส่วนปัญหาเรื่องคนในองค์กรจริงๆเนี่ย ผมว่า HR ยังไงก็ดูแลไม่ได้หมดหรอกครับ แก้ไม่ได้ทั่วถึงครับ และบุคคลหนึ่งที่มีส่วนสำคัญมากๆในการแก้ปัญหาเรื่องคน ก็คงหนีไม่พ้นผู้จัดการและหัวหน้างานนั่นเอง หลายองค์กรก็เลยเรียกหลักสูตรนี้ว่า HR for non HR ก็คือหลักสูตรการแก้ปัญหาเรื่องคนหรือบริหารคนสำหรับคนที่ไม่ได้เป็น HR หรืออยู่ฝ่ายบุคคล แต่เป็นผู้จัดการครับ และผมอยากจะบอกเลยนะว่าองค์กรที่เขาประสบความสำเร็จ หรือสามารถแก้ปัญหาเรื่องการคนได้ดีมากๆเนี่ย ก็คือว่าตัวผู้จัดการเองเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องคนครับ ผมเคยอยู่บริษัท Federal Express Federal Express บอกเลยนะครับว่าหน้าที่ของผู้จัดการ 50% ของโรลหรือบทบาทหน้าที่ของผู้จัดการคืองานบุคคลครับ คือการดูแลพนักงาน คือการแก้ปัญหาเรื่องคน และวันนี้ผมจะบอกว่าผู้จัดการยุคใหม่ คุณเก่งงานอย่างเดียวไม่ได้ คุณต้องเก่งคนด้วย คุณแก้ปัญหาเรื่องงานอย่างเดียวไม่ได้ คุณต้องแก้ปัญหาเรื่องคนด้วย และผู้จัดการหลายคนรับรู้ครับ เข้าใจครับ แต่ประเด็นคือแล้วฉันจะแก้ยังไง ฉันจะจัดการกับปัญหาเรื่องคนอย่างไรนะครับ หลักสูตรนี้จะมีแนวทางมีวิธีการมาบอกมาแนะนำครับผมนะฮะและเนื้อหาของหลักสูตรนี้นะครับเหมาะกับใครบ้างนะครับก็เหมาะกับหัวหน้าหรือผู้จัดการที่มีผู้ใต้บังคับบัญชามีลูกน้องครับที่เราจะต้องดูแลเขาช่วยเหลือเขานั่นเอง หลักสูตรนี้ผมก็แบ่งเป็น2โมดูลใหญ่ๆนะครับโมดูลที่1ก็มาจุดประกายเรื่องภาวะความเป็นผู้นำก่อนนะครับฉะนั้นหลักสูตรนี้โมดูลนี้ช่วงแรกก็จะพูดถึงเรื่องกฎของความเป็นผู้นำว่าความเป็นผู้นำเนี่ยคุณจะต้องเป็นคนที่ใส่ใจนะดูแลนะเอาใจใส่ทีมงานนะครับผมและจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับทีมงานของคุณเพื่อที่จะได้ใจลูกน้องเข้ามานะครับแล้วก็จะบอกต่อด้วยว่าทำไมผู้จัดการมือใหม่ส่วนใหญ่มักล้มเหลวมีผลวิจัยพบเลยว่าผู้จัดการส่วนใหญ่ที่ขึ้นมานะจะมักล้มเหลวในช่วงแรกๆเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าบทบาทหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับคนนั้นเป็นยังไงนะครับและในโมดูลนี้ผมก็จะพูดว่าคนคือทรัพยากรหรือสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดในองค์กรและนี่คือสินทรัพย์ที่สำคัญเราต้องดูแลเขาเราต้องใส่ใจเขาเราต้องพัฒนาเขาครับผมนะครับและก็บทบาทการเป็นหัวหน้างานที่ดีในยุคใหม่จะต้องเป็นอย่างไรนี่คือโมดูลที่1ครับว่าด้วยภาวะความเป็นผู้นำพอจุดประกายความเป็นผู้นำเสร็จนะครับเราก็จะไปโมดูลที่2ก็คือเรื่องของการเก่งคนครับเรื่องของการดูแลและพัฒนาคนผมก็จะมีแนวทางให้ง่ายๆแต่ว่าได้ผลมากๆก็คือบันได4ขั้นที่จะทำให้เราเข้าใจเรื่องการบริหารคนเลยตั้งแต่ต้นน้ำหรือต้นทางจนถึงกลางทางจนปลายทางเลยนะครับเมื่อไหร่ที่เราเข้าใจบันได4ขั้นนี้คุณจะเข้าใจหลักการบริหารคนได้อย่างง่ายดายและสามารถประยุกต์ใช้ได้ดีมากแล้วพอเราเข้าใจการบริหารคนเราต้องเข้าใจคนในทีมเราด้วยว่าคนในทีมเราเป็นแบบไหนลักษณะไหนบ้างนะครับเราก็มีหลักการที่เรียกว่า PPP Model ทำให้เราสามารถวิเคราะห์ทีมงานเราได้อย่างดีว่าทีมงานเราแบ่งเป็นกี่ประเภทมีใครเป็นประเภทไหนบ้างนะครับและพอเราเข้าใจ PPP Model ปั๊บเราสามารถเอาโมเดลเนี้ยมาพัฒนาคนในทีมเราในแต่ละช่วงในแต่ละ stage ได้อย่างดีนะครับและที่สำคัญคือพอเราพูดถึงการพัฒนาคนก็คงหนีไม่พ้นเครื่องมือที่เรียกว่า coaching นั่นเองครับส่วน coaching เนี่ยโอ้โหอาจารย์หลายคนนี่สอนกันเป็นหลายวันเป็นเดือนๆนี่สอนกันไม่จบเลยทีเดียวเพราะว่าหลักการ coaching มันยากมากครับอันนี้เราต้องยอมรับแต่ผมมีโมเดลหนึ่งที่เรียกว่า Grow Model นะครับโมเดลนี้จะช่วยให้เรา coaching คนได้อย่างง่ายดายครับและเป็นวิธีการที่ง่ายแต่เห็นผลชัดเจนนะครับถ้ามีเวลาเยอะผมก็จะมี case study ให้ผู้เรียนได้จับกลุ่มกันนะครับจับคู่กันแล้วก็ฝึกที่จะ coaching ระหว่างกันหาแนวทางในการ coaching กันและกันด้วยนะครับ การ coaching จะได้ผลก็ต่อเมื่อเราต้องรู้จักกำหนดเป้าหมายความสำเร็จให้กับทีมงานเรา ผมก็มีเทคนิคแนวทางในการให้ทุกคนฝึกที่จะกำหนดเป้าหมายให้กับทีมตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็จะมีลงรายละเอียดเรื่องของการ feedback นะครับ จะทำยังไงให้ผู้จัดการอย่างเราสามารถ feedback น้องๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็จะใส่ในเรื่องของการรับฟัง empathy เข้าไป ใส่เรื่องของการสื่อสารอย่างไรที่จะสร้างขวัญและกำลังใจกับทีมงาน แล้วเราก็จะมี 12 คำพูดอันทรงพลังครับ ที่จะสามารถสื่อสารโน้มน้าวน้อง ให้มีพลังมีกำลังใจในการทำงานได้อย่างดีนะครับ นี่ก็คือหลักสูตรเนื้อหาหลักๆนะครับ สามารถใช้เวลา 1-2 วันได้เลยนะครับ ถ้า 2 วันก็จะมีเวิร์กช็อปและก็มี case study ให้ทำเยอะหน่อย แต่ถ้าเวลาน้อยก็สามารถย่นย่อเหลือ 1 วัน เนื้อหาก็จะเข้มข้นเข้มข้นกันเลยทีเดียวนะครับผม และแน่นอนครับ เรียนเสร็จผลที่คาดหวังจะได้รับคืออะไร อย่างแรกเลยผู้เรียนจะเห็นความสำคัญของการเป็นผู้จัดการ และเห็นความสำคัญในการบริหารคนบริหารทีม และจะทำให้ผู้จัดการพัฒนาการสื่อสารและประสานงานให้มีประสิทธิภาพได้มากขึ้น แล้วก็พัฒนาภาวะความเป็นผู้นำทำให้เขาจะกลับไปสร้างบรรยากาศการทำงานที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็ก่อเกิดความร่วมมือได้มากขึ้นนั่นเอง ผมรับรองได้เลยครับ เรียนหลักสูตรนี้เสร็จบรรยากาศในทีมจะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับผมนะ ส่วนแนวทางการฝึกอบรมนะครับ ใครเรียนกับผมก็จะรู้เลยว่าสไตล์ผมจะสนุกครับ เพราะผมจะเน้นเรื่องของการบรรยายแบบ telling story นะครับ แล้วก็สร้างบรรยากาศให้มีส่วนร่วมนะครับ ให้ผู้เรียนได้มาฝึกระดมความคิดเห็นกันผ่านเวิร์กช็อปและ case study และจะไม่มีทางง่วงเลยครับ เพราะเราจะมีเกมและ activity สอดแทรกอยู่ตลอดเวลานะครับผม ถ้าใครฟังแล้วสนใจอยากจะติดต่อหลักสูตรนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์โทรอีเมล แล้วก็ Line OA นี้เลยนะครับผม ส่วนใครอยากรู้นะครับว่าเฮ้ยประวัติผลงานของอาจารย์ไวท์ที่ผ่านมานะครับ ผมสอนมามากกว่า 1,000 องค์กรแล้ว มีรูปถ่ายประวัติมีรูปถ่ายนะครับ การทำงานผมสะสมไว้พอสมควรใน Facebook นะครับ แล้วก็ใน YouTube แล้วก็ในเว็บไซต์นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับผม แล้ววันนี้ก็ใครฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจนะครับ และอยากรู้ว่าเรามีหลักสูตรอะไรอีกบ้างนะครับ ก็ฝากกดไลค์หรือกด Subscribe เอาไว้นะครับ เวลาเรามีหลักสูตรใหม่ๆ หลักสูตรดีๆ หรือวิทยากรใหม่ๆ เข้ามา เราก็จะทำคลิปแนะนำหลักสูตรเหล่านี้เอาไว้ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ แล้วหวังว่าเราจะได้ดูแลกันและกันนะครับ มีโอกาสได้พบเจอกันนะครับ ก็ขอบคุณที่รับฟังและติดตาม สวัสดีครับนะ